เมื่อกี้นะคะ
อืม
อาจารย์ทักบอกว่าพี่ว่าใหม่แบบดู drop ลงจริงๆนะ เนี่ยพอใส่ที่ดัดฟันอะแล้วหน้าแบบ
<laughs> เออ
ดูไม่ค่อยโอเคเลย
อ่า
ก็เลยบอกว่าอาจารย์คะ หนูถอดแล้ว <laughs> บอกอ้าวเหรอเอาไม่น่าล่ะสวยขึ้นเลย อาจารย์
<laughs> กะล่อนมาก
อาจารย์จะไปแอบไวขนาดนี้ไม่ใช่นะคะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นพออาจารย์พอบอกอาจารย์ว่าอาจารย์นี่หนูไม่ได้ใส่ฟันนะคะอ๋อสวยขึ้นเลยอ๋อพี่ใส่แว่นอยู่ ถอดแว่นโอ้ไม่สวยเหมือนเดิมแล้วทำไมอ่ะ
โอเค อย่าลืมเราทุกคนตัดสินคนอื่นผ่านแว่นของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นใครด่าคุณอะไรไม่ต้องกลัวใครบอกว่าคุณไม่สวยก็มันก็เพราะตาเขาแต่ยังไงก็ตามเราทำให้เราสวยหล่อขึ้น
อืม อืม
และเราชอบตัวเองนั่นสำคัญที่สุด
ใช่
เราชอบตัวเองเรามองตัวเองแล้วเรารู้สึกชอบสิ่งที่เห็นในกระจก อันนั้นสำคัญที่สุดโอเคไหม
อืม
ตาคนอื่นนั่นเรื่องรองแต่ตาของเราแต่ถ้าคุณจะหาตังค์ได้อะตาคนอื่นก็สำคัญเหมือนกัน
<laughs>
อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับทุกคนพูดกันตรงๆว่าข้อหนึ่งเลยก็คือว่าถ้าเราจะหาตังค์ให้ได้
อืม
ในผ่าน
โดยเฉพาะออนไลน์
ออนไลน์ เพราะเขาไม่เจอตัวจริงของคุณไงเข้าใจปะ เขาไม่เจอตัวจริงของคุณเพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาเห็นก็คือแค่ในกล้องเท่านั้นเอง เขาจะไม่มีทางรู้ว่าตัวจริงคุณหล่อสวยกว่าในกล้องอีก
อืม
เขาจะไม่มีทางรู้ข้อนี้ผมโดนมาเต็มๆนะ ทุกคนที่เจอผม ทุกคนที่เจอผมตัวจริงแต่สมัยก่อนนะทุกคนที่เจอผมตัวจริงบอกทุกคนจะพูดบอกเลยอาจารย์หล่อกว่าในกล้องมากเลย
เฮ้ยอาจารย์ ไม่ใช่สมัยก่อน ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
จริงเหรอ
ใช่ก็คนมาเจออุ้ยอาจารย์หน้าเด็กค่ะอาจารย์หล่อจังเลยค่ะก็ยังกรี๊ดกราดอยู่นะทุกวันนี้อ่ะอย่างล่าสุดที่งานสัมมนาวันเกิดอาจารย์อ่ะ
เฮ้ย เออ อืม
คนมาเจอก็หูอาจารย์หน้าเด็กมากเลยใช่แล้วแบบดูแบบดูถ้าคุณเห็นตรงนี้ว่าหล่อแล้วนะตัวจริงอ่ะหล่อและเด็กกว่าและ
จริงเหรอ เออ เออ
เวลาที่เรา ตอนแรกอาจารย์มองตัวเองไม่ออกก็คิดว่าเพราะว่าพี่แมรี่อ่ะก็เห็นอาจารย์ว่าก็หล่ออยู่แล้ว
อืม
คือมองข้ามความหล่อไปแล้วอ่ะ
อืม ใช่ใช่
อาจารย์ก็เลยไม่รู้แล้วตาผู้ชายก็ดูไม่ออก
ใช่เพราะสมัยก่อนก็ลูกศิษย์ผู้ชายทั้งหมดเป็นส่วนใหญ่มีแต่ลูกศิษย์ผู้ชายผู้ชายมันดูกันเองมันก็ไม่ชมกันหรอก
พอ เยอะ <laughs> ผู้ชายไทยเดียวกันคือผู้ชายที่ ใส่แว่นแบบตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นไทยเดียวกับอาจารย์
ใช่ใช่เนิร์ดเนิร์ดทั้งนั้นเนิร์ดทั้งนั้นผมก็เป็นเนิร์ดบอกตรงผมก็เป็นเนิร์ดก็กูสนใจแต่เนื้อหามันไปยุ่งวุ่นวายกับความหลงความหล่ออะไรเรื่องอะไรเรื่องเล็กใช่ไหมแต่เราเพิ่งรู้ทีหลังว่าเรื่องนี้แม่งเป็นอุปสรรคเลย
<laughs> อืม อืมพออัปเกรดความหล่อเท่านั้น
ใช่
ตอนแรกเริ่มจาก ดัดฟัน
อืม
ดัดฟันแล้วผอมลงพุงหายกล้ามขึ้น
อืม อืม
แล้วก็เริ่มนวดหน้าหน้าเริ่มเรียวเปลี่ยนการแต่งตัว
อืม โดดแทมเปอรีนด้วยโดดแทมเปอรีน
เออใช่ใช่ใช่อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะใช่ใช่เพราะก็เลยผอมลง
โดดแทมเปอรีนด้วย ใช่ใช่ใช่อันนั้นสำคัญมาก ใช่
ใช่พอเท่านั้นแหละ ทุกๆปีอะที่อัปเกรดความหล่อตัวเองเพิ่มขึ้นอะ
อืม
ปรากฏว่ารวยขึ้น
จริง
รวยขึ้นแบบอาจารย์ก็ยังตกใจ
จริง ผมเนี่ยยอดปียอด
3ปีล่าสุด
3 ปีล่าสุดก็เกิน500 ล้าน
โอ้โห
จริงๆแค่3 ปีแค่3 ปีเกิน500 ล้านนี่มหัศจรรย์สุดๆเลย
จริงอาจารย์ก็ยังมหัศจรรย์ตัวเองอ่ะ
แล้วลูกน้อง6 คนเอง ลูกน้อง6 คนที่ถ้าผมบอกเลยถ้าผมเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์นี่คือเป็นรวยเป็นหมื่นล้านจริงๆมันมหัศจรรย์เหมือน Instagram อ่ะ Instagram ลูกจ้าง11
อืม
คนนะแม่งแบบว่าทำเงินได้ขนาดนั้นนะ
อืม
แต่ผมไม่อยากเอาเงินเอาลูกเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์เท่านั้นเองอ่ะ
เพราะผมไม่ชอบประชุม
มันยุ่ง มัน <laughs> ปวดหัวไม่อยากมีใครเป็นไม่อยากมีเจ้านายโอเคอ่ะสรุป
<laughs> เพราะฉะนั้นข้อแร
อืม
ก
อืม
ไม่ว่าคุณจะแคร์เรื่องความสวยความหล่อของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
อืม
แต่คุณต้องจำไว้ว่าถ้าวันนี้คุณจะทำออนไลน์และคุณอยากทำให้มันติด speed ไปได้ไว
อืม
คุณจะต้องเป็นมิตรกับสายตาของคนดูด้วย
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ให้คนดูแล้วแบบเฮ้ยสิวอะสิวตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยหน้าเป็นตุ่มๆอ่ะเอ้ยหน้าอ้วนอ่ะ
มันกวนตา มันเป็นอุปสรรค จริงจริง
พูดไปแล้วก็ค่ะ
อืมอืมจริงมันเป็นอุปสรรค มันเป็นอุปสรรคการคนมันเป็นกำแพงคนไม่เข้ามาดูมันเขาไม่รู้ตัวด้วยนะ
อืม ใช
ผมบ่อกอีกทีหนึ่งนะ คนดูมันก็ไม่รู้ตัว ว่าทำไมเขาไม่อยากดูคุณแต่เขาบอกไม่ได้ บางทีมันต้องมีคนมาบอกมันต้องมีตา ที่ third party อ่ะเขาเรียก third party ตาที่คู่ที่สามมาดูไง
อืม อืม
คนที่แบบว่า train มาแล้วแล้วรู้ว่าอ๋อนี่เป็นเหตุเนี้ย คือเวลาใครมาโค้ชกับผมโค้ชกับพี่นะ หลายคนจะเจออะไรที่ตรงๆส่วนใหญ่จะเจออะไร
<laughs> ตรงตรงจนน่าตกใจ
ใช่
อืม
มันไม่มีใครตรงแบบพี่แล้วเวลาใครมาเจอผมแล้ว train ส่วนตัวหรือ train เป็นกลุ่มที่มันที่กลุ่มไม่ใหญ่มากนะ10 คนอะไรเงี้ย ผมก็จะพูดตรงๆเลยผมไม่มีทางอ้อมค้อมแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลากันเพราะ คุณผมจะพูดแบบตรงๆเพราะฉะนั้นตาของผมนี่ train มาเรียบร้อยแล้วอันเนี้ยมันไม่ work เวลาใครดูจอน้องอันนี้ไม่ work อันนี้มันดู fake ภาพนี้ดู fake ภาพนี้ดูไม่สวยใช้กล้องอะไรถ่ายหัวข้อไม่โดนอันหัวข้อไม่โดนนี่เป็นเหตุผลใหญ่เลยนะของเขาเลย
อืมใช
หัวข้อไม่โดนนี่คือเป็นเหตุผลใหญ่ที่คนไม่ดูคุณจำไว้เลยอืม
่ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณจะทำออนไลน์ให้ได้ล้านทะลุล้านสิ่งที่คุณจะต้อง
อืม
train ตัวเองนะนอกจากสวยหล่อออกกล้องแล้วเป็นมิตรกับสายตาคนดูแล้วคุณต้องดึงสายตาคนได้ด้วยหัวข้อ
อืม ใช่แล้ว
นี่คือเทคนิคข้อที่2ค่ะและเป็นเทคนิคที่สำคัญที่สุดเทียบกับข้อ1แบบสูสีตีกันไม่ลงเลยนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว อืมอืม คือถ้าคุณจะขายออนไลน์แบบ ไม่ต้องมีหัวข้อเลย แบบคนทั่วไป ก็ได้ ใช่ไหม แต่คุณจะยงอยู่ได้นานแค่ไหน
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาคุณไม่มีหัวข้อปั๊บเนี่ย ผมรู้ปัญหาอันหนึ่ง ว่าคนแม่งบ่น คือพอมีหัวข้อปุ๊บมันช่วยคุณได้อย่างหนึ่งเรื่องสำคัญเลยคืออะไรรู้ป่ะ คุณรู้ว่าจะพูดอะไร
รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน
ใช่คุณไม่เว่นเวอร์
บางคน พูดออกโหออกนอกทะเลไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ ไม่อันนี้เป็นคำบ่น ไม่ใช่บ่นคือเป็นปัญหาของคนที่ไลฟ์อยากไลฟ์อยากทำขายของใช่ไหมพอบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไร ก็มีหัวข้อสิจ๊ะ
อืม
list หัวข้อมาเดี๋ยวสอนเลยนะสอนง่ายๆคือ
อืม
list หัวข้อมาอย่างพูด4เทคนิควันนี้ผมจะ4เทคนิคใช่ไหมแล้วก็กระดาษมา1แผ่นเอาเป็นกระดาษก็ได้ไม่ต้องเป็นกระดาษแบบที่มันเป็นเล็กๆกันนะเนี่ย สี่เหลี่ยมเล็กๆเขียนข้อ1ตืดข้อ2ตืดข้อ3เขียนแค่ แล้วเขียนแค่เป็นหัวข้อของเทคนิคใช่ไหมเสร็จแล้ว อย่างเช่นข้อ1คือเมื่อกี้ข้อ1คืออะไรนะ
เป็นมิตรกับสายตาคน
เป็นมิตรกับสายตาคนนะครับข้อ1เป็นมิตรกับสายตาคนข้อ2แล้วต้องเป็นสายตาคนที่เราต้องการจะถึงด้วยนะ
อืม
ตลาดที่เราต้องการจะถึง
อืม
เพราะว่าสายตาฝรั่งกับคนไทยก็มองไม่เหมือนกัน
ใช่
นะผมมาจากโลกของฝรั่งในสมัยก่อนก็คืออยู่อเมริกามานานคือฝรั่งมันก็ไม่แคร์นะว่ามันหล่อไม่หล่อมันไม่แคร์เลยจริงแล้วพวกส่วนใหญ่ผู้ชายฝรั่ง
เขาจะออกแนวแบบธรรมชาติธรรมชาติทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ใช่ ใช่ใช่ผู้ชายนี่คุณไปดูไลฟ์ของฝรั่งดิแต่ละคนดูไม่ได้เลยคือ
อืม
ไอ้ฝรั่ง อะไรอะอย่างพวก
แกรี่วี
แกรี่วีเงี้ยคุณ
ก็จะแบบเซอร์เซอร์
โอ้โหดูไม่ได้หน้าเขา40อายุน้อยกว่าผมตั้ง5ปีนะแต่หน้าแบบโอ้โหคุณลุงอ่ะหน้าแบบ60กูเห็นแล้วตกใจย่นไปหมดทั้งหน้าเลยแต่ไม่เขาไม่แคร์อ่ะก็จะย่นหมดทั้งหน้าแล้วถ่าย
โอ้คนดูเยอะอะคนดูเยอะ
ใช่ฝรั่ง
แต่แทบจะไม่มีคนไทย
ใช่แต่อันนั้นแหละคนไทยไม่ดู
อืม อืม
คนว่าอย่างนั้นน่ะสายตามันจะต้องสายตาของคนที่คุณต้องการถึงคือสายตาคนไทย
อืม
เพราะแต่ก่อนผมมาผมอันนี้ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วไงผมว่าผู้หญิงไทยเนี่ยคือแคร์เรื่องนี้มาก
ใช่
ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณออกกล้องแล้วคุณไม่หล่อเออดูไม่ดีนะไปจัดการตัวเองซะ
อืม
เพราะว่า นั่นคือปัญหาเลยมันไม่มีใครดูแล้วผู้หญิงก็เหมือนกันคุณจะต้องดูอะไรเดี๋ยวฝากเพาพูดอีกทีนึงโอ้โหจะเด็ดมากเลย
นี่คือโจทย์ของอาจารย์บัณฑิตว่า น้อง วันนี้พี่มาออกเนี่ย ว้าวยัง พี่หล่อเนี่ยพี่หล่อแบบว้าวยัง
อืม อืม
หัวข้อนี่หัวข้อว้าวยัง
อืมใช่
วันนี้พี่ดูว้าวหรือยังเพราะ mission ของอาจารย์บัณฑิตคือ
ผมเกิดมาเพื่อว้าวคน
โอ้โห
ผมเกิดมาเพื่อว้าวคนผมเกิดมาเพื่อว้าวพวกคุณ
อ่ะ
โอเค
ว้าวกันไหม
ใช่
ว้าวพิมพ์ว้าว
ใช่คือไงอ่ะมัน คุณเข้าใจป่ะผมทำไลฟ์ทุกไลฟ์มาเป็นพันไลฟ์ละ ถึงยังวะ10กี่ปีละ5ปีปีละ200ครั้งไม่ถึง200ครั้ง
โอ้ยไม่ใช่บางวันก็ 4-5 รอบอ่ะ <laughs> ดูกันจนตาแฉะกันไปเลย
เออจริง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 ก็น่าจะเป็นพัน <laughs>
<laughs> ไม่ต้องไปดูซีรีส์ดูอาจารย์
ใช่ คุณรู้ไหมว่าผมต้องหาองค์ประกอบอะไรมาว้าวคนตลอด
อืม
ไม่งั้นมันเหมือนเดิมคนจะไม่ดู
อืม
จำไว้เลยคนมันเหมือนเดิมคนจะไม่ดูนี่เป็นเหตุผลที่คนไม่ดูรายการทีวีแล้ว
อือหือ
ดูกี่รอบ10รอบ20รอบแม่งก็ฉากเหมือนเดิมคนก็คล้ายๆกันหน้าตาคล้ายๆกันแล้วก็เอาดารามาออกใช่ไหมซึ่งคนส่วนใหญ่อยากจะดูเพื่อนๆกันเองแล้วสมัยนี้นะ
ใช่
คนไม่ค่อยอยากดูดาราแล้วว่า
เขาก็ไม่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเชิญพบกับอาจารย์ Bundit Ungrangsee นะคะ
ใช่
ในหัวข้อ4เทคนิคคุณจะมาดูอย่างนี้เหรอคุณก็ไม่ดู
จะ <laughs> คุณก็ดูเต็มเต็มจออย่างเงี้ยเต็มเต็มจอไม่ต้องแบบว่าเป็นเซียมสี่เหลี่ยมแบบแนวนอนเสร็จแล้วก็คนตัวเล็กๆอะไรเงี้ยโอ้ยคนไม่ดูอย่างนั้นแล้วเขายังไม่เข้าใจเขาก็ยังทำกันอยู่นั่นน่ะแต่ว่าเขาไม่ยอมมาเรียนกับผมนะครับตอนนี้ผมเลยกลายเป็นแซงหน้าพวกเขาแล้วไม่อยากจะอวดเลยแต่ว่าต้องพูดหน่อยว่าผมเป็นบริษัทสื่อนะผมมองตัวเองเป็นบริษัทสื่อที่กูมีกล้องอยู่4กล้องอยู่ตอนเนี้ยกล้องอยู่ 4กล้องเป็นมือถือ3กล้องเป็นกล้องใหญ่1กล้องแล้วก็ออกช่อง
ใช่ อืม อืม <laughs>
Instagram YouTube อะไรออกหมดเลยผมเป็นบริษัทสื่อนะจ๊ะไม่ใช่แค่อาจารย์และเป็นบริษัทสื่อที่ประสบความสำเร็จอันดับ2ของประเทศปีที่แล้ว
อืม โอ้โห พระเจ้าเถอะ
<laughs>
คนหนึ่งคนทำงานพนักงาน6คน
ใช่
เป็นสื่ออันดับ2ของประเทศ
พูดถึงในเนื้อแง่กำไรนะพูดถึงกำไรนะ
พูดถึงกำไรอย่าเอารายได้ใครก็พูดได้
ใช่
เอากำไรมาคุยกัน
รายได้ครับแต่มันขาดทุนนะก็ไม่ <laughs> โอเคอ่ะค่าใช้จ่ายบันเบอร์เงี้ยแต่ว่าผมค่าใช้จ่ายแบบสลิมมากเว้ยค่าใช้จ่ายน้อยมากเสร็จแล้วก็
<laughs> อืม
มีกำไรนะครับเพราะผมจะสอนพวกคุณให้ทำแบบนี้
อืม
พวกคุณต้องเป็นนักธุรกิจแบบนี้เท่านั้นไม่งั้นคุณจะอยู่ได้ไม่นานแล้วผมทำไลฟ์มาเป็นพันครั้งอยู่มาได้ไงอ่ะคนยังมาดูเป็นพันอยู่ทุกครั้งอ่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
คุณไม่เบื่อ
อืม
คุณดูอาจารย์บัณฑิตคุณรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาตลอดอ่ะ
อืม อืม
เนี่ยคุณชารินีบอกว่าว้าวทุกครั้งที่ดูครับ
อืมอืม
ครับ
อ่า
ว้าวทุกครั้งที่ดูครับนั่นคือโจทย์ของอาจารย์และคือเทคนิคที่อาจารย์ไม่เคยบอกที่ไหนอ่ะและมันเป็นโจทย์ที่แบบบางทีบอกว่าสวยยังหล่อยังก็โอเคแล้วนะหัวข้อดียังก็โอเคแล้วนะแต่ว่ามันว้าวหรือเปล่า
ใช่แล้ว ใช่แล้ว อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ความว้าวเนี่ยคุณเอาไปเป็นโจทย์ของคุณเองได้เลยว่าเฮ้ยวันนี้ตัวเองว้าวยัง
อืม อืม
ถ้าไม่ว้าวกลับไปทำใหม่
อืม
ทำอีกทำอีกทำเพิ่มอีกทำเพิ่มอีกไม่ต้องกลับไปคิดนะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวไม่ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเริ่มยังไงคุณเริ่มทำก่อน
อืม
เริ่มต้นทำก่อนและทำไปเรื่อยๆมันจะว้าวแบบนี้เพราะว่าตอนแรกที่อาจารย์ออกมาคุณย้อนกลับไปดูว่าก็ไม่ได้แบบสนุกสนานมันฮาขนาดนี้แต่ทุกวันนี้นี่ดูอาจารย์ไปก็ได้ความรู้ไปด้วยเฮฮาไปด้วยมีความสุขมีพลังไปด้วย
ใช่แล้ว ใช่ อืม อืม
คุณเอาอันนี้ไปใช้
ใช่แล้วข้อสาม
เปลี่ยนแว่นทำไมคะบ่อยๆอันนี้อยากรู้ส่วนตัว
ก็ว้าวไง
<laughs>
ว้าวคนไง
แล้วถ้าตั้งแต่ไอ้สีฟ้านี้ละ
มัน ไม่คนเขาก็จะแบบว่า มันมีอะไรให้เขาไม่อยากเปลี่ยนช่อง คุณต้องมีอะไรให้เขาไม่อยากเปลี่ยนช่องเข้าใจเปล่าแล้ว
ต่อไปจะหยิบอันไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีอะไรที่แบบไม่คือคำนี้มันคือคุณต้องเป็นคนที่ unpredictable
โอ้
เบื่อไปว่าอะไร คาดเดาไม่ได้
คาดเดาไม่ได้
คาดเดาไม่ได้เหมือนดูหนังเรื่องนึงอ่ะเหมือนดูหนังเรื่องนึงคือคุณถ้าคุณดูหนังเรื่องนึงแล้วเรื่องแรกไม่
เดาตอนจบได้
เดาตอนจบคุณจะดูหรือเปล่าคุณก็เบื่อแล้วใช่ป่ะเพราะฉะนั้นดูไลฟ์ของผมคุณ
ก็ไม่
เป็นพันครั้งมันต้องไม่เหมือนกันสักครั้งทุกครั้งไม่ต้องมีมุกใหม่ๆมีอะไรก็ไม่รู้มีอะไรที่เดาไม่ได้
อืม
มีอะไรที่มันแปลกตาแปลกตาแปลกหูแปลกตามีอะไรที่แบบสนุกสนานนะครับนี่คือเคล็ดลับของผมที่ไลฟ์มาเป็นพันครั้งทำเงิน500ล้านภายใน3ปี
อืม โอเค อือหือ
500ล้านนี่คือแบบว่า
3 ปีหลังนะ3ปีหลัง
3 ปีหลัง3ปีแรกไม่
ซึ่งเบ็ดเสร็จอ่ะอาจารย์ทำมาเกือบ10ปีละประมาณ10 ปีละคือมันทะลุ100 ล้านไปนานแล้ว
ใช่ใช่ตั้งแต่มีไลฟ์ อืม
นะมูลค่าพันล้าน
อืม
เพราะฉะนั้น3ปีหลังการที่อาจารย์ทะลุ500ล้านขึ้นมาเนี่ย ภายในแค่3ปีมันมีเทคนิคอะไรมันเติบโตยังไงแล้วมันเพราะอะไร
อืม อืม
วันนี้เอาเทคนิคมาให้คุณตรงนี้ช่วยกันแชร์ด้วยนะจ๊ะโอเค
อืม ใช่แล้วมีเมื่อกี้มีเด็ดๆอีกอันหนึ่งยังไม่ได้บอกเลย
โอเคเมื่อกี้ไป2เทคนิคแล้วนะ2เทคนิคแล้วนะเหลืออีก2เทคนิคพร้อมยัง
ใช่ ใช่
พร้อมยัง
ให้ไป3เลยชอบอาจารย์ตรงถอดแว่นใส่แว่นเนี่ยว้าวตลอดคนใหม่ถอดแว่นใส่แว่นเท่เหมือนอาจารย์เลยนี่อิสระลักษณ์เป็น top fan +1ด้วยนะแปลว่า
โอ้โห เอามา ใส่ต่อ
top fan ด้วย sharer ด้วยเป็นผู้แชร์และเป็นผู้อะไรเป็นแฟนตัวยงด้วยสุดยอดมากคุณ
สุดยอดมากนี่คุณดูอาจารย์กันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยกี่เดือนกี่ปีไหนพิมพ์มาบอกกันหน่อยอยากรู้จัง ดูอาจารย์กันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
กิจจาบอกอาจารย์ดูจริงๆกว่าหลายปีที่แล้วเดินตามไปและลงมือทำสุดยอดมากผมดีใจมากเลยที่เป็นตัวอย่างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชายไทย
อืม อืม
นะเพราะว่าตัวเองก็เป็นแบบอยู่ในสภาพนั้นมาก่อนนะใช่ไหมก็แบบว่า
สภาพไหนคะ
สภาพที่แบบว่า <laughs> ไม่แคร์เรื่องลุคของตัวเองไงก็จะมันเรารู้ว่ามันไม่ค่อยสำคัญไงผู้ชายไทยส่วนใหญ่ก็จะคิดผู้ชายส่วนใหญ่มันจะคิดแบบนั้นนะว่ามันไม่ค่อยสำคัญ
เออใช่ ใช่ความเก่งกูเก่ง
ใช่ใช่
มันอยู่ตรงนี้แบบเฮ้ยอย่าเอาเรื่องภายนอกมาคุยกัน
ใช่ มึงดูเกรดกูซะก่อน
เออ
สี่ทั้งสี่สี่สี่
เกียรตินิยมนะเว้ย
เกียรตินิยมอะไรอ่ะเข้าใจว่าแต่ไม่มีใคร
ปอโทปอเอกนะเว้ย
ผมบอกได้เลยนะพอคุณมาอยู่ในโลกความเป็นจริงนะเก็ตป่ะ อยู่ในโลกความเป็นจริงนะ ถึงแม้เบื้องหลังเขาจะบอกว่ากูดู เครดิตพวกมึง แต่จริงๆเขาดูความหล่อแต่มันถูกโน้มน้าวไปตั้งแต่ความหล่อความสวยแล้ว
มันจะไม่มีใครยอมรับ
ใช่ไม่มีใครยอมรับด้วย
มันจะไม่มีใครยอมรับตรงๆกับคุณ
ใช่
ชัวร์
เวลาจ้างงานกันอ่ะ เขาก็จ้างคนสวยคนหล่อก่อน ที่
คนที่ดูดีอ่ะ
ใช่อันนี้ไม่ผมไม่ได้พูดออกมาจากแบบว่าอยู่ดีก็พูดออกมาโดยไม่มีอะไรมาหลักยึดนะ งานวิจัยเพียบทั้งของฝรั่งอะงานวิจัยเพียบว่าคนหน้าตาดีคนดูหล่อดูสวยออกกล้อง หรือว่าคนดูหล่อดูสวยในโลกความเป็น ไม่ใช่ออกกล้องอะก็จะได้งานที่ดีกว่า
อืม
จะได้ถูกโปรโมทก่อน
อืม
แต่คนไม่มีใครยอมรับกันแต่อย่างนั้นตรงๆออกมาเพราะมันจะเสียไอ้คนที่พูดเสียไอ้คนที่จ้าง
ใช่
คนที่จ้างแม่งก็ไม่อยากใช่มันดูไม่ดีแต่จริงๆแล้วชัวร์
ดูไม่ดี
มันจ้างเพราะความหล่อความสวยแต่แล้วมันก็เอาเหตุผลอื่นมา เข้าใจป่ะมันเอามาดัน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 ไปอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ